เคยหลับในกันไหมคะ วันนี้จะมาแบ่งปันในเรื่องของขับรถหลับในค่ะ ก็มีประสบการณ์สองครั้งนะคะ อาการหลับในนะคะ คือหมายถึงว่าเราขับรถไปเรื่อยๆนะคะ เออสมองหยุดการทำงานไปแป๊บหนึ่งชั่วครู่ มันก็เลยหลับ แบบเสี้ยววินาทีเองนะ เสี้ยววินาทีเองที่ที่มันหลับลืมอ่ะ คือลืมมันไปเลยอะค่ะ เคยเป็นกันไม่รู้คนอื่นเป็นเป็นเป็นเหมือนพิสูจน์หรือเปล่าที่มานั่งอยู่ได้นะคะ เพราะเดชะบุญที่สะสมมานะคะ มันไม่ไม่เกิดอุบัติเหตุอะไรนะคะ แรกนะคะ ลง ขับรถไปไปที่บ้าน คุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่พัทลุง ระหว่างทางขาขาขากลับนะคะ มีหลับในหนึ่งครั้งรู้สึกว่า น่าจะมีหลวงพ่อดีๆมาสะกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ตื่นขึ้นมางัวเงียงัวเงีย นะคะ แล้วก็ที่อยุธยานะคะ ที่อยุธยา เออคือวันนั้นนี่เดินทางนะคะ ทานข้าวเสร็จเรียบร้อย ทานข้าวเสร็จแล้วประมาณบ่ายโมงพอดีโหเวลาที่แบบว่า <laughs> น่าหลับมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขับรถมา เออก็ความรู้สึกว่าจะไว้ข้างทางจะไว้ข้างทางอย่างเงี้ย แต่ว่ามันมันมันวิ่งมันวิ่งตรงกลางมันออกข้างทางไม่ได้ มันก็เลยฝืน ฝืนมันก็หลับไปปี๊ดนึงอะไรนะ แล้วก็มีแรงมันก็เลยแบบ มันก็เลยแบบตกใจตื่นขึ้นมา รถกำลังรถกำลังเซแล้ว อ่า รถกำลังเซ เซจะจะเข้าเกาะเกาะเกาะกลางเออตรงกลางแล้วนะ ทีนี้ โอ้ยเดชะบุญจริงๆนะคะ ปกติแล้วนะคะ การเดินทางไกลๆเนี่ย เอ่อพี่สุจะพก E ไปด้วยนะ E ไม่ไม่ใช่ยา E นะ เป็นเป็นเครื่องดื่ม Energy Drink นะซึ่งทำให้กระปี้กระเป๋า นะคะ วันนั้นเนี่ย เออสั่งมาไม่ทันนะคะของสินค้าของมาไม่ทัน มันก็เลยขับรถไปโดยไม่มี E ติดตัวไป ถ้าเราขับรถไปไกลๆ ระยะทางที่แบบว่าง่วงนอนเนี่ยโหอีนี้ดื่มอีนี้ไปนะ <laughs> ตื่นตลอดเส้นทางนะ ก็ นี่แหละค่ะ คือเป็นเครื่องดื่มที่แบบว่าไปไหนลืมไม่ได้เลยลืมไม่ได้เด็ดขาดเลยไม่งั้น